สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์กิติยา วันนี้เรามาเช็คดวงความรักนะคะ คนเกิดธาตุลม ซึ่งประกอบไปด้วยลัคนาราศีกุมมิถุนตุลค่ะ จะใช้ ลัคนาราศีได้ทั้งนั้นนะคะ ก็สามารถดูได้เหมือนกันหมดค่ะ การดูแบบนี้เป็นการดูโดยภาพรวมนะคะ ก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นเรื่องปกตินะคะ ดูไว้เป็นแนวทางค่ะค่ะอันนี้เราจะมาเริ่มที่คนโสดก่อนนะคะ ความรักของคนโสด ประจำเดือนตุลาคม สองห้าหกสี่ ค่ะ มองว่านะคะ เหมือนในอาจอาจจะในที่ผ่านมาหรือในปัจจุบันนะคะ คุณเองอาจจะมีความรู้สึก ดูสิคะเนี่ยพระจันทร์มน สุนัขเห่าหอน คุณอาจจะรู้สึกเหมือนคิดมากกังวลหรือที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ ความรักของคุณคุณอาจจะบางทีเจอความรักที่มันไม่สมหวัง หรือเจอความรักที่เหมือนโดนเอาเปรียบค่ะหรือความรักที่มันไม่จริงใจค่ะ มันเลยทำให้คุณอาจจะยังมีความกังวลหรือว่า มีความวิตกเศร้าหมองค่ะ ในช่วงกลางคืนบางทีก็อาจจะรู้สึก เหมือนเหงานะคะ หรือมีความรู้สึกคิดคำนึงอะไรที่มัน บางทีแบบคิดอะไรไปเรื่อยเปื่อยใหญ่โตคิดเองเออเองอะไรไปค่ะ แต่ที่จริงคุณมีเสน่ห์นะคะ มีเสน่ห์ มีคนเข้ามา หรือว่ามีคนในสเปคอยู่ในใจคุณหลายคน แต่จริงๆแล้วบางทีคุณยังไม่เลือกใครค่ะ คุณยังไม่เลือกใคร เพราะว่าคุณอาจจะรู้สึกว่า ต้องใช้เวลาดูนานๆ พวกดาวเสาร์เนาะค่ะ แต่ที่จริงดูแล้วนะคะ ก็มีคนเข้ามาพยายามเหมือนกันนะคะ ในความสัมพันธ์เนี่ยค่ะ มันพยายามที่จะเข้ามาหาคุณค่ะ มาสอดส่องคุณค่ะ มาสอดส่องมาดูอาจจะสอดส่องผ่านทางสื่อโซเชียลทั้งหลายค่ะหรือในการบางทีก็สอดส่องแบบนี้บางทีมันก็หมายถึงว่า เออ ถ้าเป็นคนที่เคยเหมือนพอรู้จักค่ะ ก็อาจจะถามข่าวคราวของเราจากคนอื่นก็ได้เหมือนกันค่ะ แต่มีเกณฑ์นะคะ ถ้าว่าคนที่คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เจอนะคะ จะมีคนที่อายุน้อยกว่าค่ะ หรือถ้าอายุมากกว่าก็อาจจะมี มีความเป็นเด็กค่ะ แต่เขาจะเป็นคนที่ มีความรับผิดชอบอยู่นะคะค่ะ เป็นคนมีความรับผิดชอบ มีความขยันค่ะ เป็นคนมันชอบศึกษาหาความรู้ก็ไม่ใช่แบบเขาเรียกว่าไงคะ ถ้าผู้ใหญ่ก็ไม่ใช่สมองเด็กนะค่ะ แต่ถ้าเป็นอายุน้อยกว่าก็ถือว่าเขามีความรับผิดชอบค่ะ แต่ความรักนี้นะคะ บางทีอาจจะ เป็นความรักที่เขาเรียกว่าคนเข้ามา อาจจะพูดถึงอ่ะมันมันอาจจะหมายถึงว่า มันยังมีอะไรที่ยังไม่ได้ว่าตรงสเปคนักหรือตรงไทยนักค่ะหรือว่าบางทีอาจจะมีในเรื่องของความรัก อาจจะมีอุปสรรคปัญหาจากผู้ใหญ่ค่ะ หรือว่า คนรอบข้างก็ได้ค่ะ อาจจะแบบบางทีไม่สนับสนุนหรือบอกว่าเออให้ดูดูกันไปก่อนค่ะ ก็ฟังฟังไว้บ้างได้นะคะ อันนี้อาจารย์มาเสริมด้วยไพ่ออราเคิลนะคะ ดวงความรักนะคะจากไพ่ออราเคิล เขาบอกว่ามีโอกาสนะคะเจอจากสถานที่เรียนหรือสถานที่ทำงานหรือเจอจากในโลกออนไลน์สื่อโซเชียลออนไลน์ได้นะคะแต่บางคนก็เรียกว่าโฟกัสกับในเรื่องของการงานการเงินจนบางทีก็อาจจะลืมเรื่องยังไม่สนใจความรักแต่บางคนต้องนะคะว่าให้ระวังเรื่องความรักที่มันเหมือนลุ่มหลงฉาบฉวยค่ะหรือตัวคุณเองอาจจะมีเสน่ห์อยู่นะคะในช่วงนี้ค่ะ เราลองมาต่อที่ไพ่ Romance Angel นะคะ Children มันก็เป็นไปได้นะคะอาจจะมีเด็กๆเข้ามานะคะ มีคนอายุน้อยกว่าหรือมีเด็กกว่าเข้ามาค่ะเขาบอกว่า มันก็เป็นการปลอดภัยสำหรับคุณนะคะที่ในเรื่องความรักก็คือเหมือนให้เปิดหัวใจของคุณนะคะแล้วก็เป็นคนให้แล้วก็เป็นคนรับค่ะมันจะทำให้เหมือนเออเขาเรียกว่าพลังงานแห่งความรักมันค่อยๆสูงขึ้นดีขึ้นค่ะเอ่อการเรียกเขาบอกว่าเหมือนกัน การเขาเรียกค่ะการเรียกหรือว่าการที่เอออยากเจอโซเมทค่ะบางคนอาจจะไป สวดมนต์ไปขอพรค่ะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะหรือว่าไป ทำอะไรอ่ะ ขอพรหรือว่าเป็นคนที่มีสวดมนต์ก็ได้นะคะเอ่อให้ให้ได้เจอคนดีๆหรือให้เจอคู่แท้ค่ะซึ่งในการอาจจะขอพรนะคะหรือการสวดมนต์อะไรก็ตามเนี่ยมันมันก็ไม่แปลกถ้าเราขอนะคะขอให้ได้เจอคนที่ดีค่ะเจอคนที่ใช่ใช่คือมันในเรื่องของเวลาด้วยนะคะถ้าเจอคนดีแล้วมันไม่ใช่ผิดเวลามันก็ไม่ใช่เนาะค่ะ เราลองมาดูไพ่ไพ่ Whisper of Love นะคะ Ask for help ค่ะก็คือเหมือนถ้าเรามีปัญหาอะไรนะคะเกี่ยวกับเรื่องความรักเนี่ยก็ให้เราอะค่ะเต็มใจยอมรับค่ะความสนับสนุนหรือว่า ความคิดเห็นจากคนอื่นได้นะคะค่ะคนเราบางทีอาจจะปรึกษาหารือคนอื่นได้เหมือนกันค่ะไม่แปลกเนาะค่ะก็อันนี้จบสำหรับคนโสดนะคะเช็คดวงความรักต่อนะคะสำหรับคนที่มีคู่หรือว่ามีแฟนแล้วค่ะดูภาพโดยรวมแล้วต้องระวังนะคะ ระวังเรื่องของความขัดแย้งขัดแย้งกันความคิดเห็นไม่ตรงกันอาจจะมีเรื่องถกเถียงกันคุณคิดอย่างเขาคิดอย่างค่ะเออฉันก็ถูกเธอก็ถูกต่างฝ่ายต่างมีเหตุผลมีหลักการของตัวเองค่ะระวังคำพูดนะคะค่ะจะต้องระวังคำพูด เพราะบางทีคุณอาจจะเขาเรียกว่าบางทีอาจจะไป จุกจิกจู้จี้ขี้บ่นคนรักหรือว่าคู่มากค่ะมันอาจจะทำให้เขารู้สึก เบื่อหรือหงุดหงิดค่ะคุณเองคุณเองอาจจะเป็นคนที่เขาเรียกว่า เป็นคนช่างพูดก็ได้ค่ะอ่าหรือเป็นคนขี้บ่นค่ะแต่อาจจะช่วงเดือนนี้มันก็ต้องระวังเป็นพิเศษเพราะไม่งั้นมันจะทำให้มีปัญหากันหรือระวังนะคะอาจจะมีปัญหากันแต่ดูแล้วก็ไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่นะค่ะอาจจะเป็นปัญหาเล็กน้อยแต่หรืออีกอย่างหนึ่งให้ระวังนะคะใครที่มีครอบครัวแล้วค่ะอาจจะระวัง บุตรบริวารค่ะอาจจะทำให้ มีเรื่องให้เสียเงินหรือว่ามีเรื่องให้หงุดหงิดมีเรื่องเอ่ออาจจะสร้างปัญหาให้ค่ะหรือบางคนนะคะถ้าใครที่มีคู่หรือมีแฟนอายุน้อยกว่าระวังอาจจะมีปัญหากันด้วยความที่เหมือนเขาจะเอาแต่ใจค่ะหรือว่า วีนเวียงค่ะแต่ที่จริงแล้วถือแล้วว่า ถ้าใครนะคะ มีแฟนหรือมีคู่แล้วเนี่ยถ้าทำงานด้วยกันนะคะที่เป็นเหมือนธุรกิจกงสีเนี่ยดีนะคะเป็นจังหวะที่ดีการเงินการทองเรียกว่ามั่นคงครอบครัวอบอุ่นดีค่ะการเงินดีค่ะการเงินยังดีอยู่ค่ะแล้วทีนี้เรามาดูนะคะว่าแล้ว มันจะมีทางเหมือนแก้ปัญหาอะไรหรือว่าทำให้ดีขึ้นบ้างไหมค่ะ ก็ มันคือคนเราอะนะคะเวลาที่มีปัญหากันมันต้องเปิดใจคุยกันค่ะเอ่อคุณต้องการอะไรเขาต้องการอะไรค่ะทั้งสองฝ่ายต้องคุยกันไม่ใช่แบบคิดเองคิดเองแต่ฝ่ายเดียวค่ะแล้วไม่รู้ว่าความคิดเห็นของฝ่ายตรงข้ามเขาคิดยังไงมันเลยอาจจะทำให้เกิดปัญหาค่ะเอ่อคุณคนที่มีครอบครัวแล้วนี่มีเกณฑ์ที่จะ ทำบ้านอยู่เหมือนกันนะคะอาจจะมีการ ตกแต่งบ้านทำบ้านค่ะทำอะไรที่เกี่ยวกับบ้านค่ะหรือว่าอาจจะชอบอยู่บ้านค่ะเป็นช่วงที่อยากจะชอบอยู่บ้านค่ะทีนี้เรามาดูไพ่ออราเคิลนะคะ เขาบอกว่า คุณกับคู่หรือแฟนเนี่ยอาจจะมีหน้าตาที่ คล้ายกันได้นะคะอ่าก็อาจจะได้ทำอะไรใหม่ๆร่วมกัน คือแต่ถ้ามีปัญหากันเขาบอกว่าให้นึกถึงความรักที่มีให้กันที่เราเคยมีให้กันนะคะแต่บางคู่นะคะรู้สึกเบื่อหน่ายเซ็งค่ะเออเหมือนคู่เขาเรียกว่ามันหมดหมดแรงหมดกำลังใจอ่ะคู่ไม่เติม แรงใจให้ค่ะมันเติมเขาเรียกว่าคะเหมือนมันเติมความรักความหวานให้กันเนาะค่ะแต่ถือว่าบางคู่ครอบครัวอบอุ่นดีนะคะมีความสุขอบอุ่นดีใครที่ยังไม่มีบุตรอยากมีบุตรมีเกณฑ์ได้บุตรสาวอยู่นะคะค่ะ แล้วมาดูไพ่ Romance Angel ค่ะ ฮันนีมูนค่ะ ช่วงนี้มันอาจจะไม่ค่อยสะดวกกับสถานะโควิดค่ะแต่ก็จะหมายถึงว่าการใช้เขาเรียกว่าค่ะการพยายามอยู่ด้วยกันค่ะมันเติมความรักให้กันค่ะเออสร้างความหวานสีสันให้กับชีวิตหรือไปที่ในที่ใกล้ๆที่มันไปได้ไปเที่ยวด้วยกันหาเวลาอยู่ด้วยกันของสองคนค่ะมันจะทำให้เหมือนความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันดีขึ้นค่ะแต่บางคนนะคะก็ มันก็เหมือน มีระวังมีปัญหาเขาบอกว่าบางที เหมือนคุณกับเขาอะค่ะช่วงนี้อาจจะมีช่วงที่รู้สึกว่า มันมันไม่มีแรงดึงดูดหรือมันไม่มีอะไรที่มันดึงดูดใจค่ะหรือว่าช่วงนี้เหมือนเคมีอะไรไม่ตรงกันก็คือเนี่ยแหละค่ะมันระวังความคิดอะไรมันไม่ค่อยตรงกันค่ะระวังจะมีปัญหาในเรื่องนี้นะคะค่ะแล้วมาดูไพ่ Whisper of Love ค่ะ Honest ค่ะเขาบอกว่า ความซื่อสัตย์มันเป็นสิ่ง จำเป็นหรือสำคัญค่ะ คนเรานะคะมีคู่มีแฟนแล้วก็พูดกันด้วยความรักแล้วก็ความจริงค่ะ มันจะทำให้ชีวิตคู่นะคะ อยู่ด้วยกันแบบ มันมั่นคงหรือว่ามีความสุขค่ะ ก็ อันนี้จบคำทำนายนะคะสำหรับคนที่มีคู่หรือมีแฟนแล้วประจำเดือนตุลาคม สองห้าหกสี่ ชาวธาตุลมนะคะค่ะ ชอบฝากกดติดตามแล้วพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ